กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ยพบปอนคือเก่า
สบายดีเด้อพี่พ่อแม่พี่น้อง
อ่ะไพ่บัดอยู่ในตักนะ <laughs> เต็มตักเลยพี่น้องเอ้ย
ขนาด
น้องไอคิว
ผู้เห็นยังอะนะเห็นยังอะนะ ยิ้มหวานยิ้มหวาน สบายดีป้าลุง
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม
น้องไอคิวพี่น้องเอ้ย
เหลืออะไรเลยคิวเอ้ย
มาเห็นแม่ใหญ่นะแม่ใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมพี่น้อง
เอาเปิดไพ่
แม่ใหญ่จืดมาเยี่ยมมายามเพิ่น มายามร้านทรายคิดสงสัยคิดฮอดแห้งอยู่เดือนอดใจบ่ไหวประจัก
ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยส่วนเมื่อยังบ่ได้เมื่อเล่าขยันอีกแล้วพี่น้อง
เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเอ้ยจักแม่ใหญ่จืดเฮ็ดหยังปะสิพาปลาลุงไปเบิ่งกัน
บางคำอยากลงนี่โอ้ยคิ้วหอดเลยนี่นะ
ป้าพี่น้อง เป็ดไก่ ป้าแม่ใหญ่จืนป้าพี่น้อง ยังบ่ได้เมื่อนะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องสิเมื่อแล้ว
มันค่ำเลยยายเอ้ยเออ
ป้าป้าป้าอย่างเลาะป้าป้าอย่าไร
ค่ำเลยแม่เอ้ยพ่อเลยยายเอ้ยเพิ่นมาเพิ่นก็ บ่ได้ว่าสิว่างมือว่างเปล่าแล้วพี่น้องเอ้ยมาเพิ่นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทางหญ้าทางโย่อู้สมปิ น้องคำก็ยากลูกน้อยเพิ่นก็สิว่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เฮ็ดให้ ทางให้พี่น้องเอ้ย มันหกน้องคำก็ไหวตายอยู่ว่าสิทางอยู่กงวงสร้างนะ สุดท้ายแม่ใหญ่จื้น จัดไป
นี่ก็สโลมเท่านี้
แม่ใหญ่จื้นจัดให้พี่น้อง เพิ่นทางหญ้า
เด้อนี่เด้อ
แม่นค่ำแล้ว ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
เยี่ยมมันดึงดึง ดึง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 
กิ้วกิ้วเอ เออดมให้ชื่นใจไปเลย
ก่อนกลับเนาะพี่น้อง
พังเบิ่งอันนั้นเนาะ จึงแม่นบ่สิเล่นน้ำลังกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อ
เล่นยัง แล้วคิวเนาะ
แม่ยายจื้น
เมื่อได้คิวเด้ออยู่น้ำยาก่อนนี่จะได้ยากินฮอดได้นี่
ไอคิวพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเล่นน้ำไอคิวเพิ่นสิมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านแล้วนะเพิ่นก็บ่ได้มาแม่ใหญ่จื้นบ่ได้มาจักเทื่อ
เงียบเงียบ
บ่มีคนอยู่เขาเจ้าขึ้นเทิงพุ่น
มีคนนอนอยู่บ่
มีแต่ยามแมลง เพิ่นทางหญ้ามึงดู
พระเจ้าเนี่ยมากแต่คือคนบ่ได้อยู่เลยเนาะ
แม่น มันคืออยู่แล้ว ตะกี้น่ะแป้นเบิดแถวเดินเนี่ยตอนหญ้าอยู่น่ะแป้นเบิดแถวนี้นะ ปัดหญ้าบ่อยู่แล้วก็หกสำดง นี่คือเฮือนห่าง เนาะ
คนบ่ได้คอยอยู่พี่น้อง
แม่น คนบ่ได้คอยอยู่
มีแต่อันอาเพิ่นละอยู่
มายามตอนแลงเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ไปเฮ็ดธุระงานเวียกของเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่น้องคำกับไอคิวนี่แหละอยู่แต่เฮือนนี่ มามื้อนี้แบบ
ไปยามฝนตกแล้วมันเปื้อนนะมันขี้มงขี้มาขี้ใส่ได้
บ่ได้เห็นได้เลยกี่วันน่ะ บ่เห็นถ้าเดินน่ะนะดูใช่เพิ่นแหละนะเพิ่น เปื้อนนั่นแหละฝนตกมันเพราะว่าเฮือนเขาเจ้ามันสูงหั่นเด้ มันก็ไหลมาพี่แหละ เขาเจ้าปีหนึ่งเขาเจ้าคูณขึ้นเรื่อยๆ คูณขึ้นทุกปี ตะกี้กับเสมอกันนี่
ผู้เพื่อนข่อยบ่
แม่น เขาเจ้าออกไว้ เขาเจ้ามีเงินมีคำพี่น้องเอ้ยมีเงินซื้อดินเขาไว้ น้องคำมีซื้อมีเงินซื้อแต่ดินนั่นแหละสองกองน่ะกันน้ำไหลไปเบิดแล้ว เท่านั้นแหละ
อยู่เนาะโอ้ อาคิวมาตากแดดเพราะว่าอยู่ใน
แม่จะซื้อเมื่อไรอยู่แม่แค่แม่ให้อุ้มนะ เออ เพิ่นอยากอุ้มไอคิวว่าเมื่อหาเพิ่นอยากจ่อยบ่ อุ้ม
เบิ่งรูปเลยเอ้ย กูขึ้นเด้ว่ะเอ้ยว่าซั่น
<laughs> พอละยายหยะอะไรนะ
เที่ยวมาดู
เสียมกับเสียมเอื้อหนุดเลยนะเสียมแม่แก้มบุ้มพี่น้องเอ้ยตั้งแต่คุดไว้นำกันผู้หามาจอดเอา
บ่
แม่น เอามาเสื่อมเอา เสียมกับเสียมแม่แก้มบุ้ม
แล้วมันเท่ลูกเอ้ย
แม่มันแล้วก็มันเพ
เลยเข้ามานี่เต็มเลยเลย ใช่
งัวเขาเจ้า
เคยเข้าบ่
แม่น งัวเขาเจ้าเข้ามาเต็มเดินเลย
น้ำมันดีนะ
อันนั้นแม่แม่ค่ะนะแม่อยากได้ผู้แถวหลังบ้านผู้ หาเอา มึงดูผู้คนบ่อยู่แม่เอ้ย งัวเขามากินไปเลยค่ะนะยอดอ่อนมานะ บ่
มีพักตู้อัดบ่
มีเขาลืมอัดสงสัย
ก็ใช้ก็ได้ว่าอัดพักต่างพักตู้
สงสัยเพิ่นลืม สงสัยลืมอัดพี่น้องเอ้ย ไก่เพิ่นอะไรกันเลย ไม่ใช่เตรียมมาทางให้มึงดูแม่ถ้าว่างเวียกเฮาสิเฮ็ดอยู่มื้อละหน่อยอะนะ เพื่อบ่ได้เฮ็ดเนาะ เพิ่นก็เลยมาทางให้ซะมื้อนี้ พอแล้วยายพอแล้ว พอแล้วยายพอแล้ว บ่ได้ปลูกกุ้งยาคิ้วก็ขึ้นเลยในป่าเนี่ยบ่ได้มาตัดถิ่มต้นยาคิ้ว หลังจากหญ้าเพิ่นก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสิฮอด2 ปีแล้วเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นน่ะกะ เมื่อบ้านแพนที่เมืองไทยพุก็เพิ่นนั่นไล่เฮ็ดข้อไก่ให้นี่กะ เพิ่นก็เมื่อ
เพิ่นมีแฟนอยู่เมืองไทยบ่
แม่นเพิ่นมีผัวอยู่เมืองไทย เพิ่นก็เมื่ออยู่พุ่นเพิ่นเอากันอยู่นำกันหลายปีแล้ว มีแต่น้องน้ำพลกับบ่าวต้นกะอยู่ในนี่เนาะ
บ้านหยัง
บ้านปทุมราช ปลูกมันเพิ่นกะ ปทุมราชวงศาพี่น้องเอ้ย เสียงห้องเอ๊ะเอ๊ะเมื่อวานนี่บ่เพราะว่าไปเบิ่งพอแม่ตื่นไก่ ไก่ข้อของอัน ตะนางเกือบตาย
แสดงงูได้สิเขามากินไก่
แม่น
มันหก
งูอะไรเองว่าสิคะมากินไก่พะนะ
อ้าวไก่นอนนั่นนี่บ่
ไก่นอนอยู่ในนี่ ให้ได้ไก่เพิ่นก็ไปเลี้ยงมา3 เดือนให้ได้นะ เท่านั้นแล้ว เท่านั้นแหละเพิ่นเลี้ยงมานะ
ตะกี้เฮือนเราตั้งนะสายเฮือนเรา
บ่อนเก่าได้บ่อนเฮาก่อเฮือนหาเด้
แล้วห้ามมาบ่นี่นะ
ให้เขาเจ้าใหญ่มาให้
มั่งออกบ่หรือว่าอะไร
บ่ ย่อมาเป็นหลังแล้วแหละ
โอ้ ย่อมาได้เนาะ
แม่นตะกี้เพิ่นก็บ่มีดอกเดินนี่นะเพิ่นหากับย่าหากับมาซื้อ เขามาซื้อเอาเดินในนี่นะ
อันนี้ไหน
แม่นถ้าแม่นฮู้ตะกี้ก็มาปลูกเฮือนอยู่พี่แล้ว
โอ
ให้ได้เพิ่นเฮ็ดลักไว้ให้ได้นะห้องอันแม่น้องน้ำพลกับห้องพ่อต้นกล้าบ่าวต้นกล้า
้ ให้เขตมันนะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดลักไว้ให้
เขตไปเขตมัน
แม่น
น่านพระคือมีตะหน่างมากอะ
ตะนางห้องหญ้าตัวนั้น
ยาเปีย
แม่น
ตัวนี้ได้สว่างตัวนี้ออกไปนี่เด้
ห้อง บ่าวต้นห้องพ่อไอคิว ก็บ่ได้ปลูกหยังดอกพี่น้องเอ้ยแม่แม่ ผักอีตู่หลายอยู่บ่แม่มื้อนี้ผมเป็นต้นเป็นเบี้ยบ่ เอาเพิ่นปลูกไว้มื้อนี้น่ะกกมะม่วงกกอัน อันนั้นแม่ยายขานะขุดเอา มันมีไผกินเด้นี่ก็
นั่นนี่ก็แม่นเนาะ
แม่นนี่ก็แม่นนี่ดินน่ะ พอไอคิวซื้อเอาน้ำเพิ่น10,000แต่เพิ่นไปแล้ว
โอ้ยอันนี้ก็งัวเขามากินบ่เลยลูกเอ้ย
งัวเขามากินเจ้าจะฮอดบ่ฮอดมันก็ดันแล้วฮอดบ่เป็น พอเลยยายเอ้ย
บ่เป็นแล้วบ่ใส่ฝุ่นใส่เพ้อมัน
แม่น ดูผู้พี่น้องเพิ่นมาเสียหญ้ากกมะพร้าวให้อีกพี่น้องเอ้ย กกมะพร้าว เพิ่นมาเสียหญ้าให้ บางรุ่นนี่ก็ป้ากกหญ้าคิวน้องคำสิได้ให้พอให้คิวเอาลูกแล้วจากมือนี่นะ ถ่วมแล้วเครื่องตัดหญ้ากับผู้ ต้นหญ้าคิวขึ้น
ใส่
หาเด่นน่ะนะ เครื่องตัดหญ้าเครื่องอันนี้ กกไม้ถ่วมแล้ว ดูพี่น้องเพิ่นมานั่นแหละ เพิ่นมาอันนี้ให้เพราะอะไรนะยาย เพราะแล้วมือใหม่ฮะสิมาทางออก ดูพี่น้อง แต่พอแล้วพอแล้วมือใหม่ฮะสิมาเห็ดพี่มาไปเอาลำขาพี่มาทางพี่
เห็ดบ่เลย
คุยจิงไข่กับไงบ่แม่น
บ่เห็ดกับบ่นี่เด้อย่างงู
เออมือใหม่พอแล้ว แต่สิมาทางออก
น่าเสียเอาน่าสายลำคาญนะ
ขนาดนั้นนะหารถนะแม่นเบิด พอคนบ่อยู่ตะกี้มักผีมันพอกินหมากแล้วในนี่เพราะว่า เงื่อนไขบอกจะเพิ่นไปทางใดเบิดว้าเต็มเบิดงัว มาพี่น้องเพิ่นมาเสียหญ้าสิเอาอันนำขาอะไร กออีซ้ำมันคือใหญ่เลย
หญ้าไปช้างอันนี้นะ
ฮะ
หญ้าปลูกบ้อง
บ่เลว หญ้ามันเกิดเองมันได้แล้วนะ อุ้ยโผดโผมันมาน้ำมันดินได้นี่ อ่า ตะกี้น่ะดอกอ่ะนะ ดอกกล้วยสิงไข่น่ะเป็นดอก กล้วยสิงไข่น่ะ
อันนี้ก็เดินบ่
แม่น
กับผู้เพื่อนในลายลังอยู่ได้
ที่ห้าก็มาแม่นเดินได้นี่แล้ว
พอมีจื้นค่ายไปเลย
จักเพิ่นสิอยู่จังใช้เพิ่นสิบ่เมื่อดอกเบิ่งแล้วเลย
ได้เมื่อได้ย้ายไป ไปเมื่อไป
เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วแล้วเพิ่นสิบ่เมื่อดอกแม่ใหญ่จื้นนี่
ข้าปลูกไว้นะบ่อย
แม่นเบิดตั้งแต่ป่วยกับหญ้าพุ่นแต่พี่กายนี่ ไอ้คิวก็มาเบิ่งแม่ใหญ่มื้อนี้บ่ คิวมาเบิ่งแม่ใหญ่บ่เฮ้ย
คิวมาเบิ่งแม่ใหญ่เลยเว้
แน่น
ย มาเบิ่งแม่ใหญ่เลยเว้ย
<laughs>
มาเบิ่งแม่ใหญ่คนดู
แม่น
แม่ใหญ่คนขยันเพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ด มาคิวเนาะ ตบมือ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 
พี่น้องคลิปนี้น้องคำแซมลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย
ไปยายเมื่อไปไป ไปไปพอแล้ว ไปไป
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ป้า เหือย่อยเหือหยั่งพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมาเฮือนก็บ่ได้แม่นว่าสิมานั่งมานอนพี่น้องเอ้ยมาค่ายมาหาเวียกใส่ตัวเองอีกแล้วพี่น้อง คนดุพี่น้องเอ้ยก็ขอบมุกขอบใจแม่ใหญ่จื้นหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
โอ้ยลูกก็เฮ็ดบ่ได้
อายุมั่นขวัญยืนเด้อเป็นหมโพมใส่ให้ลูกให้หลานให้อยู่ดีมีแฮง
บ่ตีแหละ บ่แม่นลูกขี้ข้านได้ลูกก็เข้าก็เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
หากได้ยากลูก
แม่น
ว้าคิวมึงดูแป้งนะคิว
อืม
เต็มเสือเลยนะเขาสิว่าเหือแล้วเนี่ย โอ้เอาแป้งมาทากันนี่
น่ะอาใหญ่ก็ฮอดป้าไป
เดี๋ยวเด้อ หน้าใหญ่ก็ฮอดป้าอะไรเป็นป้าบ่มีหน้าอะไรนี่นี่คิวบางไว้วัดแล้ว
อืม
คิวบางไว้วัดแล้ว
อืม
อืม